สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้โศภิตา ไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เป็นสวนเล็กๆหน้าบ้านค่ะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมดูว่าในสวนของเรามีไม้อะไรบ้าง เป็นไม้ตระกูลไหนบ้าง ซึ่งทางสวนเราชอบปลูกชอบสะสม ส่วนมากก็จะเป็นตระกูลดิฟเฟนบาเกียกับอโกนิมาค่ะ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นแบ่งปันให้ ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ส่วนโชคเก้าชั้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือน้องมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ หากท่านไหนสนใจสามารถทักมาได้ค่ะ สอบถามทางสวนเราได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าในสวนของเรามีอะไรบ้าง มีต้นอะไรกันบ้าง มาค่ะ มาชมกันค่ะ เริ่มจากบริเวณมุมเล็กๆที่ติดกับ หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนบาเกียค่ะ ที่บ้านลมแรงมากค่ะ ลมดีมาก น้องต้นนี้มีชื่อว่าหงสามอร็อกโกนะคะ หงสามอร็อกโกเป็นไม้ที่มีความสง่า มีสีสันจัดจ้านค่ะ มีสีเหลืองสด มีลายชัดเจน สำหรับต้นนี้กำลังทำจำนวนอยู่นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาค่ะ ทางสวนเรามีแบ่งนะคะ แล้วก็ต้นถัดไปค่ะ ต้นนี้น้องเป็นวินสันสิงห์บุรีค่ะ วินสันสิงห์บุรีทางสวนเราก็ มีแบ่งค่ะ มีจำนวนพอแบ่งปัน ท่านผู้ชมได้ค่ะ วินสันสิงห์บุรีน้องเป็นไม้ที่กลายจากไม้เขียวนะคะ คือกลายด่างจากไม้เขียวค่ะ เป็นไม้ที่หลายๆท่านกำลังหาไว้สะสมนะคะ ไม้ตัวนี้จะทำจำนวนยากหน่อย เพราะฉะนั้นในท้องตลาดก็จะไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ทางสวนก็ได้เก็บสะสมไว้จนน้องต้นใหญ่ค่ะ ก็มีเล็ก เล็กแบ่งปันอยู่นะคะ ส่วนต้นถัดมาต้นนี้น้องก็จะมีความด่างสวยเหมือนกันค่ะ น้องมีลายสวย ลายจัดจ้านเลย น้องมีชื่อว่า เศรษฐีวินสันลูกผสมค่ะ ต้นนี้ทางสวนเราก็มีแบ่งนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นไม้ชำข้อนะคะ ไม้วางข้อ น้องก็จะได้ มีลักษณะ เป็นไม้ที่เป็นมีตั้งแต่ใบเล็กขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเป็นไม้วางข้อน้องก็จะมีตั้งแต่ใบเล็กๆขึ้นมาเลย แล้วก็มีความด่างสวย ทุกใบเลยค่ะ วินสันลูกผสมน้องจะมีเสน่ห์ของน้องนะคะ ด้วยด่างสามสี ด่างกระจายแบบนี้ยิ่งด่างยิ่งสวยค่ะท่านผู้ชม สำหรับ วินสันลูกผสมมีทั่วไปค่ะสามารถจับต้องได้ราคาน้องไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่เพราะเป็นไม้ที่มีเยอะค่ะตามท้องตลาดท่านผู้ชมก็ลองมองหามาเลี้ยง มาสะสมดูนะคะก็พยายามเน้นที่ใบที่มีลายสวยๆค่ะโตขึ้นน้องจะได้สวย อย่างทางสวนเราก็มีแบ่งนะคะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจสามารถทักมาได้ค่ะมีแบ่งนะคะ ส่วนต้นด้านหลังจะเป็นเทพเศรษฐีค่ะเป็นตระกูลดิฟเฟนบาเกียเหมือนกันสำหรับเทพเศรษฐีทางสวนยังไม่ได้มีแบ่งค่ะยังไม่มีจำนวนเลย ก็จะเลี้ยงเขาไปก่อนให้ได้มีข้อแล้วก็จะขยายจำนวนแล้วก็จะแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวนี้ มาต่อด้วยตระกูลอโกนิมาค่ะอโกนิมาก็มีทั้งไม้เพาะเมล็ด เป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อส่วนมากจะเป็นไม้เขียวค่ะที่ยังไม่มีชื่อ ส่วนไม้สีสีคือไม้ สะสมที่หลายๆท่านอาจจะมีแล้วน้องก็จะมีชื่อทุกตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพทองก็คือน้องต้นนี้ค่ะน้องมีชื่อว่าโพทองนะคะ ส่วนน้องต้นที่มีใบสีชมพูต้นนี้ น้องชื่อว่ารวยทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม น้องรวยทรัพย์ก็มีความสวยหวานนะคะน้องจะออกชมพูใบเรียวๆค่ะใบเรียวกระดูกแกนกลางน้องจะเป็นสีชมพูแล้วก็จะมีลายเขียวๆประปรายรอบตามใบของน้องเขานะคะ ส่วนต้นตัดมาสีสวยๆสีแดงสดต้นนี้น้องมีชื่อว่ามหาเศรษฐีค่ะท่านผู้ชม มหาเศรษฐีน้องก็มีความสวยของน้องอโกนิมาเป็นไม้ที่มีความสวยที่แตกต่างค่ะสวยทุกต้นแต่แค่ว่าความต่างของน้องก็จะมีไม่ว่าจะเป็นสีก้านใบ กาบก้านลักษณะของน้องก็จะมีความต่างกันไป อาจจะมีคล้ายคลึงกันบ้างแต่ก็ ต้องสังเกตนะคะท่านผู้ชม และก็ต้นถัดมาจากมหาเศรษฐีค่ะ น้องมีชื่อว่าทองสยามนะคะสำหรับทองสยามน้องก็จะมีใบออกสีเหลืองทองทองกระดูกแกนกลางน้องจะมีสีชมพูค่ะสวยงาม แล้วก็บางต้นก็จะมีเขียวติดแบบนี้นะคะน้องก็จะสวยไปอีกแบบนึงค่ะ สำหรับอโกเขาจะมีความสวย สวยทุกต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเขียวหรือว่าเป็นไม้สี น่าสะสมค่ะ หากท่านไหนกำลังมองหาอยู่อยากได้ไปปลูกไปสะสมก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0936916168 สำหรับอโกทางสวนก็ มี หลายหลายตัวอยู่นะคะ มาชมกันต่อค่ะ หลังจากที่ชมโต๊ะฝั่งขวามือแล้วเรามาชมโต๊ะฝั่งซ้ายมือกันนะคะ โต๊ะฝั่งซ้ายมือ ตอนนี้จะเป็นค้ำคูณชมพูค่ะ น้องมีความสีสดมากค่ะ ชมพู เข้มๆแบบนี้เลย ส่วนน้องตัวนี้ น้องคือวิดูรี่ค่ะ วิดูรี่ก็จะมีความแตกต่างออกไปอีก มีลายตามใบ กระดูกแกนกลางจะเป็นสี ออกแดง แดงสวยเลยค่ะ แดงออกแดงเข้มๆหน่อยค่ะ ไม้เราก็จะมี อัญมณีสามสี บัลลังก์เงินพัทยาก็พอมีแบ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ บัลลังก์เงินพัทยาค่ะ แล้วก็จะมี ไม้หลากหลายเลยค่ะ พาชมไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน นางกวักเราก็มีค่ะ กวักใบโพค่ะ อันนี้จะเป็นกวักใบโพด่างเหลืองนะคะ จะมีกวักใบโพด่างเหลือง ไม้บางตัวก็เป็นไม้สะสมของทางสวนเองค่ะ อย่างเช่นไม้ด่าง ไม้ด่างทางสวนก็ ยังไม่ได้มีจำนวนแบ่งปันนะคะ ก็ขอเก็บไปก่อน น้องมีความสวยงามค่ะ ท่านผู้ชมชอบปลูกไม้สะสมไม้ก็หาไม้ที่เราชอบเรารัก เราก็จะมีความสุขกับการปลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ส่วนต้นข้างหน้านี้ น้องเป็นบัลลังก์ทับทิมกลายค่ะ น้องมีความกลายที่สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม มีใบออกสีทับทิมเข้มๆแบบนี้ สองยอดข้างล่างนี้น้องไม่มีสีเขียวปนเลยนะคะ จะเป็นทับทิม สีสดมากเลยค่ะ ส่วนยอดแม่ทางสวนก็ได้ทำการตอนน้องแล้วค่ะ เราจะทำการขยายน้องด้วยการตอนก่อนนะคะทำจำนวนก่อน ถ้าได้มา เดี๋ยวก็จะได้มาแบ่งปันท่านผู้ชมค่ะ ส่วนน้องต้นนี้ ก็จะเป็นอัญมณีขาวค่ะ น้องก็จะมีความสวยเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ นี่เราก็มีคิตตี้ค่ะ คิตตี้ตัวกลายสวยๆเลยค่ะ มี2กระถางนะคะ ไม้บางตัวแล้วก็มีจำนวนแบ่งปันได้ นอกจากไม้อโกเราก็จะมี บอนกระดาษ มีกล้วยค่ะ ปลูกเพราะความชอบ กล้วยก็จะมีหลายตัวอยู่ค่ะ จะเป็น ด่างตรงนี้ที่เป็นสีขาวเขียว น้องเป็นกล้วยตานีค่ะ ส่วนสีเหลืองๆน้องก็เป็นเหลืองจรค่ะ หรือว่ากล้วยป่าด่างทองจรนั่นเองค่ะ แล้วก็มี กล้วยแดงอินโดค่ะ กล้วยแดงอินโดเราก็มีหน่อเล็กๆแบ่งปันนะคะ ราคาไม่แรงแล้วค่ะตอนนี้สำหรับท่านชื่นชอบอยากปลูก ให้มีความสวยงามก็สามารถทักมาได้นะคะ ส่วนต้นใหญ่ต้นนี้น้องจะเป็นน้ำว้าไอศครีมค่ะ ทางสวนก็ได้มาจาก การแบ่งปันของพี่ๆในที่รู้จักอีกทีนึง พี่ๆบอกว่าน้ำว้าไอศครีมสามารถ ลูกเขาสามารถกินได้ค่ะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้องมีเครือหรือว่าติดลูกก็จะ พาท่านผู้ชมมาชมกันว่าน้องจะ เป็นแบบไหนจะเหมือนน้ำว้าเราไหมแล้วรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวทางสวนจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม อีกครั้งนะคะ เรามาชมกันต่อค่ะ สำหรับไม้เรายังไม่หมด น้องต้นนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีวินสันอยุธยานะคะ วินสันอยุธยาน้องมีความสวยมากค่ะ จะเป็นไม้เขียวแล้วกลายด่างนะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่หายาก เพราะน้องมีจำนวนน้อยแล้วทำจำนวนได้ยาก กว่าจะได้ไม้ด่างสวยๆแต่ละต้น กว่าจะน้องจะมีความด่างนี้ น้องด่างเองโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการผสมหรือว่าการทำอะไรของน้องทั้งสิ้น เป็นด่างจากไม้เขียวกลายค่ะ กลายด่างจากธรรมชาติ ราคาค่าตัวน้องค่อนข้างจะมีราคาที่สูง เพราะน้องไม่มีจำนวนค่ะ น้องไม่มีไม้ หากท่านไหนไปเจอแล้วเขาบอกว่าเป็นวินสันอยุธยา และมีลักษณะตามแบบที่ทางสวนพาชมอยู่อย่างนี้ ก็ ราคาไม่แรงมากก็เอามาปลูกประดับบ้านได้นะคะ สำหรับวินสันอยุธยา ทางสวนไม่ได้มีแบ่งนะคะ ตอนนี้กำลังเลี้ยงน้องเพื่อให้มีจำนวน ถ้าหากมีจำนวนเมื่อไหร่ก็จะนำมาแบ่งปัน ให้ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ต้นถัดมาน้องจะเป็น นางกวักใบโพด่าง ประกายทองค่ะ น้องจะมีความเป็นลายด่างกระจายแบบนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่าด่างประกายทองค่ะ ราคาค่าตัวน้องก็สามารถจับต้องได้แล้วค่ะ ตอนนี้ แล้วก็มาเจอน้องนี่เลยค่ะ นางกวักด่างขาวอัมโบ ของสวนเราค่ะ ก็ทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆ ไปเยอะแล้วตอนนี้ เหลือไม้ต้นยอดต้นใหญ่ ต้นนี้น้องมี2ยอดค่ะ ส่วนต้นเล็ก น้องก็ยังไม่เปิดสีทางสวนเราก็ยังไม่ได้แบ่งนะคะ ต้นเล็กก็มีค่ะ แต่ยังไม่ได้แบ่งรอก่อนนะคะ แล้วก็ต้นข้างในต้นถัดมาน้องก็จะเป็น นางกวักด่างเงินค่ะ เป็นนางกวักใบโพด่างเงินค่ะ นางกวักใบโพด่างเงินน้องจะมีความ เป็นด่างใบน้องเป็นเม็ดเม็ดขาวๆเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งโดนน้ำน้องก็จะมีความสวยงามเป็นเงาระยิบระยับเลยค่ะท่านผู้ชม น้องมีความสวยมาก สำหรับนางกวักด่างเงินทางสวนเราก็ยังพอมีแบ่งนะคะ หากท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาได้ค่ะ ส่วนน้องต้นนี้เป็นนางกวักด่างเหลืองนะคะ นางกวักด่างเหลือง ราคาหลักร้อยค่ะ ตอนนี้นางกวักด่างเหลืองก็มีทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ สามารถ หาได้ ไม่ยากค่ะ นางกวักด่างเหลือง รวมทั้งนางกวักด่างเขียว ต้นนี้น้องเป็นนางกวักด่างเขียวนะคะ ต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยค่ะ ทางสวนเราก็มีแบ่งปันนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากได้ไปปลูกประดับบ้าน เป็นไม้มงคลก็สามารถทักมาได้นะคะ แล้วก็ต้นถัดมาต้นนี้ได้มาในนามนางกวัก ยักษ์อินโด แต่ได้มาตอนน้องเล็กค่ะ น้องกำลังโตค่ะ ไม่รู้ว่าต้องรอติดตามน้องต่อไป แต่ต้นแม่น้องใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่สูง 1.50 เมตรเลยนะคะท่านผู้ชม ต้นใหญ่มาก น้องจึงได้ชื่อว่ากวักยักษ์อินโดค่ะ สวนของเราก็จะมีไม้หลากหลายค่ะ ปลูกเพราะความชอบ ปลูกประดับบ้านเพราะ ความชอบ แล้วก็ เลยกลายมาเป็นอาชีพ ได้หาไม้มาแบ่งปันให้ ท่านผู้ชม ที่รู้จัก หากท่านผู้ชม อยากได้ไม้สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทาง YouTube เพจโศภิตา ไม้มงคล หรือจะโทรมาสอบถาม ที่เบอร์ 093-691-6168 สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนอยากเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนของเราก็ยินดีนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ หากท่านจะเข้ามาก็ทักมาก่อนได้ค่ะ ทักมาสอบถามได้นะคะ จะขอเข้ามาเยี่ยมชมสวนทางสวนก็ยินดีนะคะ วันนี้เราก็ได้มาแนะนำในส่วนของสวนของเราแล้ว ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตาด้วยนะคะ คลิปหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสวน หรือจะพาท่านผู้ชมมาทำการขยายพันธุ์ไม้ แนะนำไม้มงคล ไม้สวยๆ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้โศภิตาก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดไลค์กดแชร์ให้กับโศภิตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ